ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้เฮาอยู่นะครับกับช่องคนเดินทางวิถีไทบ้านนะครับมื้อนี้ สิพามาเบิ่งนะครับการ ปลูกมันนะครับเสียหญ้ามันนะครับที่สวนนะครับ มาเบิ่งสวนว่าเขาเจ้า คนแถวนี้ เฮ็ดอาชีพหยังแหน่นะครับนอกจากเลี้ยงวัวแล้ว เลี้ยงหมูแล้วครับก็สิมีอาชีพ นะครับปลูกมันปลูกม่อนนะครับ ฟังกันเป็นสวนม่อนนะครับสวนม่อน เดี๋ยวสิพายางลงไป นะครับ สวนม้อนนะครับฟังกันสวนม้อน แล้วก็ปูแล้วกำลังเสียหญ้านะครับฟังนี้เป็นหญ้า เสียหญ้าออกจาก ต้นมันนะครับ นี่ครับมัน พอได้กินพอเหลือกิน ก็ส่วนหลายก็สิขายแต่เรากินบ่เบิดดอกส่วนหลายสิกินบ่เบิดนอกนั้นก็สิเป็นที่ ขายนะครับขายคนในหมู่บ้านนี่แหละ หรือหมู่บ้านใกล้เคียง สวนผู้ใดนี่บกม่วงหลายคักแต่ปู ป้าตัวบกม่วงไหม บกม่วงคัก ตะกี้หมองนี้มันเป็นป่าซื่อๆติเนาะ
เป็นป่าซื่อๆ
จักปีละปูจำได้บ่
โอ้หลายปี
นะครับมาฟังประวัติพร้อม
แต่มีกับป่าที่หลอกแล้วจะจับ
ตรงนี้เนาะเป็นป่าพี่หลอกป่าซาเก่าเนาะ
อันนี้คนที่หลอกแต่ว่าฟังน้ำแมน ภาษาเก่า
ป่าซาเก่า
บัดนี้เพิ่นก็มาแจก
แจกกันผู้
ผู้ละงานละงาน
ละงาน
ก็เลยได้เป็นที่สวน
ที่สวน
เฮ็ดได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้
เฮ็ดได้เฮ็ดอยู่กินได้
แต่ว่าขายบ่ได้
ขายบ่ได้เพราะงั้นเป็นป่าซาเก่าเนาะสมัยเป็นเด็กน้อยมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพุ่น
นั่นล่ะ
เป็นหยังคือบ่เอาป่าซาเก่าถิ่ม
อนุรักษ์ไว้
อนุรักษ์ไว้เนาะ
ยามมื้อเช้าปู่มา เก็บเห็ดได้ไปต้มไปแกงได้เห็ดไข่
อ๋อยามมื้อเช้านะครับก็สิมีการมาเก็บเห็ดอยู่
เก็บเห็ดหาหน่อไม้
หาหน่อไม้ตรงนั้น ป่าซาเอ้าเขาล้างป่าซาไปบ้านเฮา
บ่
ป่าซาตรงนั้นยังเป็นตั้งแต่สมัยโบราณเนาะส่วนหลายมันไปถิ่มเด้อข้างในเนาะแม่นบ่สมัยก่อนเนาะ
ตะกี้เขาบ่มีอันเมรุเผาศพเด้
ไปเผาตั้งแต่ข้างในพุ่น
เผามาแต่
ตะพร้อมตั้งบ้าน
แต่ว่าข้างในก็แม่นอยู่ทั้งสวนหมู่นี้ก็แม่น
อ๋อ
สวนหมู่นี้มันเป็นของเด็กน้อยฝังนะ
ฝัง
หมู่นั่นหมู่เผานั่นไปทางใน
เป็นผู้อยังทางในเนาะ บ้านเฮาสมัยตะกี้
เด็กน้อยเขาฝัง
เด็กน้อยฝัง ก็สิบ่มีบ่หลายปานใดมั้งสมัยตะกี้
โอ้ครับ
โอ้หลายเนาะที่ตั้งบ้านเนาะ
โอ้เนาะ จักว่าเท่าใดเดี๋ยว
จักหลายรุ่นมาสิ
จักว่าจัก หลายแล้ว
มันสิเป็นหมู่บ้านเก่าว่าสมัยตะกี้หม้องนี้
ก็ มาแต่ว่าจัก
มาจากเนาะ
กูกับ
เกิดมาก็เห็นแบบนี้หมด
เกิดมาก็ อยู่ถ้าเกี่ยกูก็อยู่บ้านหวายพุ่นเนาะ
เออ
มานี่ก็โดนเกิดขึ้นเลย
แม่นแม่นแม่น
กับว่า มาโดนกัดอยู่มานี่ก็ได้
แม่นแล้วไปนะปู่มันก็จำไว้ถ้าเป็นเด็กน้อยมันจะมีอัน กบทันกบหยังตรงนี้ไหมเฮ้ยนี่มานี่กบเก่าๆนี่ไหม บักทันมาหยังอยู่ตรงไหนต้นใหญ่ๆอยู่ตรงไหนบ่จำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว พวกกระชั้นที่อยู่ซื่อต้น
ทันคือมือหยังบ่จำไม่ได้ละ
บักทัน ก็เป็นสวนยาใบก็จ้ะ
เออแม่นบ่
มีบักมีพร้อมเด้
เออบักทันบักมีบ่กันเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังไปทั่วเด้อนั่นไง
ฉันบักมี บักทันบักตูมพร้อม
แม่นแม่น หลายอย่าง
ถ้าอยากไปอันถ่ายภาพไปถ่ายอยู่เฮียนนี่เด้อ
สวนอยู่สวน
บ่อยู่สวนอยู่ในเฮียนเลย
เออ
มันสิพาข้างหักแล้วมันโดกคัก
โอ้อันนั้นน่ะ สวน นี่เดียวไปสวนเนี่ยสวนอันนี้ของผู้ใดนี่
ของพญาศักดิ์
ของลุงศักดิ์
แล้วเป็นของยายไรแต่ว่าเราปลูกหญ้าปลูกมันเกี่ยวน้ำ
โอ้
แต่ของปูเราไปปลูก
โอ้นี่ พาเบิ่งหน่อยหน้าของสวนเพิ่นหน่อยหน้านี่ไหม
ของ ยายสร้อย
โอ้หน้าต่อยตีมาผมย่างเบิ่งสวนหน่อยหน้าเขาเจ้าครับผม
คนหันไม้ตัว
หลายอยู่หน่อยหน้าบ่ต้องมึงขอจักหน่วยเนาะ
แถมจะไปยายสร้อย
นะครับหน่อยหน้าเขาเจ้าปลูกไว้ 5-6 ปีก็เห็นผลแล้วมั้งหน่อยหน้านี่เนาะ
โอ้ยบนบ้านดอก ปีแรก ปีสองนี่ได้หน่วยงามอยู่
บ่เนาะ นะครับนี่ก็ที่เป็นฝั่งนี้ที่เป็นน้อยนาของเขาเจ้าของไทบ้านนี่แหละ แล้วพุ่นก็ที่เป็นพุ่นเขาเจ้ากำลังเฮ็ดหยังอยู่พุ่นไกลๆบ่ย่างไปดอก ส่วนหลายก็ที่ ปลูกหญ้า นะครับปลูกหญ้า แทงน้ำสำหรับ ใช้ในเกษตรการเกษตรในหมู่บ้านนี้นะครับ พาเบิ่งหญ้า
น่าเสียดายเนาะ
นะครับพื้นที่ว่างส่วนหลายก็สิปลูกหญ้าแล้วก็สิปลูก ฝั่งพุ่นเป็นมอนนี่มอน
หมอนของยายสมบูรณ์เขา
เออ
นั่นของยายเขา
อันนี้เป็นของปูนะครับแล้วก็ปลูกมันแก้วเต็มเลยนี่ประมาณงานหนึ่งหรือว่านี่
งานหนึ่งนะ
งานหนึ่งเนาะเขาแบ่งกันคนละงานที่สองงานก็
คนละงาน
เอาปลูกรถบ่เนี่ยเอาเสียหญ้ารถ
เดี๋ยว
มาเล่นนี่ซะหรอก
ว่าเสียเดี๋ยวโลกเลย
โอ้ลกเลย นี่ละ
ดึงเอาเนี่ย
การเอาหุ่นหญ้า มันแก้ว ดึงลกทวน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 
จักหน่อยจัก2 เดือนมาเบิ่งเอา
2 เดือนนะครับว่า2 เดือนนี่เห็นผล
บ่มาเบิ่งมันสิงามทำใดนะ
2 เดือนแล้วเบิ่งมันงามส่ำใด
สุดยอดเนี่ย
ว่าเอาอัน เสียมมาฉากเว้ย
บ่อันมันบ่ได้
บ่ได้เลย
มันเหนียวอยู่
มันเหนียวอยู่
ตัวนี้มันละลายเร็วนี่
โอ้
เขาก็สั่นดึงออกนี่ตัว เขาก็หนาไว้เขาก็ดึงออกไป เดี๋ยวเสียมบ่ได้
เสียมบ่ได้ท่านว่า
เป็นก้อน
หลวงปู่ว่า เป็นก้อนเอาแบบนี้นะครับ ทำการ
เขาต้องดึง
หุ่นเอาหุ่นหญ้าเสียหญ้าออกจาก มันก่อนเพื่อจะได้
เขาเดี๋ยวออกแล้วเขาก็ใ
จังใส่ปุ๋ยวะ
ส่ฝุ่นไปพร้อม
ใส่ฝุ่นพร้อมท่านว่า
นี่แหละ
ใส่ฝุ่นไปพร้อม
บ่อึด
บ่อึด
จักหน่อยบัดนี้ก็ฝุ่นแล้วเขาก็เอาปุ๋ยมาใส่ หยอดไปเรื่อย เดี๋ยว เฮ็ดเป็นบุญน้อยก็แล้วอยู่ดอก
แม่นๆ ต้นผู้ใดครับ
จอดอยู่ต้นหญ้าบ่ รถจะจวนดอก
มันไม่จวนเลย นะครับเดี๋ยวพายางเบิ้งเดี๋ยวผมพายางเบิ้ง ไอ้ มัน ปูทางนี้เราเอาถุงขาวๆนี่แม่นหยังซั่น ฝุ่นติ โอ้ถุงขาวๆนี่ถุงฝุ่นซั่นนะ
ทั้งนั้นใส่ทั้งนั้นมาเด้
ถุงทั้งไอ้นั่นครับถุงขาวๆนี่ถุงฝุ่นเราซั่นว่า นี่ฝั่งนี้เรา เอาหญ้าออกหมดแล้วเสียหญ้าออกหมดแล้วเหลือแต่แบบนี้ เป็นฝุ่นแกบที่นี่ ฝุ่นแกบฝุ่นขนมเส้นซั่นว่าใส่ประโยชน์ ของมันนี้ โอ้นี่ครับนี่เราใส่แบบนี้เสียหญ้าผลงานเมื่อเช้านี้ ปูเราเฮ็ดเมื่อเช้านี้ก็นะครับ เสียหญ้าไปได้ หลายแล้วพุ่นบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาสวนอันนี้สวนนะครับ ฝั่งนั้นเป็นกระแทดนะครับโอ้ตรงพุ่นเป็นน้ำกระแทด สายน้ำอ้อมตรงนี้ นี่เป็นสวนนะครับ นะครับตรงที่เราเห็นตั้งนานไหนเป็นปราสาทเก่านะครับอันนี้เป็นสวนที่ เพราะว่าผมกับมาถ่ายนี่หลายรอบแล้วครับเมื่อกี้ก็ เขาไปแวะเล่นกับปูนะครับคนบ้านนี้แหละครับพระเจ้ากำลัง เสียหญ้านะครับหรือเอาหญ้าเอาหุ่นหญ้านะเขาเอื่นเนาะ เอาออกจากมันแดงมันแดงสมัยละว่า นะเบิ่งบรรยากาศสำรวจรอบๆนะครับ พอฟังนี่กับว่าเคยมากเชียว ฟังตรงกลาง ฟังนี่มีอย่างนี้นี่ นะครับฟังนี่เป็นต้นบักฮุ้ง กล้วยนะโอ้นี่ บักพร้าวกำลังงามหลาย บักฮุ้งกำลังเป็นหน่วยหลายบักฮุ้งเขาเจ้า ผักโอ้งามคักนะครับ พืชผัก นี่เท่าไรก็ปลูกหญ้านี่ ปลูกหญ้าไว้แต่งัว ต้นหลายเลี้ยงแต่งัวควายบ่เลี้ยงครับผมบ้านนี้ เดี๋ยวสิพาใส่เส้นทางนี้นะครับกลับบ้านนะครับเลาะไปนี้ เลาะกับหมีกลับบ้านไป นะครับขอบคุณสำหรับการติดตาม รับชมนะครับช่องคนเดินทาง วิถีไทยบ้านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่ง เพื่อที่จะทำคลิป ต่อไปนะครับให้เบิ่งนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นบ้านหลังนอกนั่นนี่ คลิปก่อนๆเคยถ่ายไปแล้วครับนี่บ้านหลังนี้ อันนี้เป็นของงัวประมาณ20ตัวที่ผม